อะไรครับ こんにちはครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่ในแบบของ Anime Evo Simulator นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับบอมจะมาแนะนำสำหรับเกมนะครับที่ใครอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็อารมณ์นะครับเรียกว่าคล้ายๆกับเกมที่ผมเคยเล่นตอนเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วครับก็คือเกมของ Anime Punching นั่นเองนะครับก็คือแบบว่ามันเกมแบบเหมือนกันเลยครับภาพในเกมระบบการเล่นแล้วก็แนวการเล่นนะครับเหมือนกับเกม Anime Punching เลยเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเล่นเกมของ Anime Punching มาก่อนนะครับก็อาจจะรู้สึกได้เลยครับสำหรับตัวในเกมของ Anime Evo นะครับก็คือตัวในเกมที่ผมอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับก็คือซึ่งระบบคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้ครับอาจเกมนี้อาจจะมาก็ประมาณเดือนกว่าและก็ผมเพิ่งจะมาเล่นได้ไม่นานเนี่ยเพิ่งจะมาเล่นวันนี้เลยนั่นเองครับก็เลยอยากจะมาเล่นเนาะแล้วก็อยากจะทำคลิปเกมนี้ด้วยซึ่งเพิ่งจะรู้เหมือนกันครับว่ามีเกมนี้ด้วยนั่นเองนะครับไม่ได้ติดตามเลยว่าเกี่ยวกับเกม Anime Punching นะครับมีเกมใหม่ด้วยนะครับก็ใครที่แบบเคยเล่นเกม Anime Punching มาก่อนก็น่าจะรู้นะว่าระบบมันเล่นเป็นยังไงแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้เลยครับว่าในตัวเกมเนี่ยทำอะไรกันยังไงบ้างนะครับก็ระบบบางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเดี๋ยวในวันนี้อาจจะมาแนะนำสำหรับเกมนี้คร่าวๆก่อนก็สำหรับเพื่อนๆนะครับคนที่อยากเล่นเกมแบบไม่มีเกมเล่นหรือว่าหาเกมอื่นเล่นนะครับก็มาเล่นกันได้นะครับสำหรับในนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็อันนี้อาจจะเป็นการที่ไม่ได้เจาะลึกมากครับก็คือเล่นแบบระบบแรกๆนะครับที่ยังไม่เจาะลึกในระบบพวก artifact หรือว่าพวกระบบที่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกทีละคลิปทีละคลิปนะครับอาจจะมีคนเคยทำคลิปไปแล้วบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถึงว่าผมมาทำใหม่แล้วก็มาเริ่มทำใหม่ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็แบบเข้าใจระบบต่างๆครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นแล้วก็อยากดูคลิปใหม่ๆที่มันดูแบบออนไลน์แบบแบบลงก่อนแบบล่าสุดอะไรอย่างงี้ครับก็ได้ดูว่าอันเก่าเนี่ยอาจจะมีเกมอัปเดตแล้วก็บางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวก็จะทำให้ทุกอย่างเลยเนาะสำหรับข้อมูลข้อสงสัยวิธีการเล่นวิธีการยังไงครับเดี๋ยวจะค่อยๆทำทีละคลิปแล้วก็ทำลงให้นะครับเดี๋ยวในวันนี้ฮะเดี๋ยวมาแนะนำเกมตัวเกมคร่าวๆแล้วก็สอนเล่นแบบเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับผมก็ได้เล่นไปสักพักแล้วนะครับผมอาจจะบทยังไม่ได้ไกลมากนั่นเองนะฮะเอาละครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นในเกมนี้นะครับและอยากให้ผมเล่นต่อเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมหน่อยละกันนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับเอาเลยครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มที่อย่างแรกเลยดีกว่านะครับผมต้องขออธิบายตัวของระบบการเล่นก่อนครับสำหรับระบบการเล่นนะครับไอ้ตรงนี้นะครับมันจะเป็น achievement นะครับให้เราทำนั่นเองเนาะก็คือเหมือนว่าถ้าสมมติว่าเราทำอะไรเนี่ยครับมันก็จะปลดล็อกพวก critical หรือว่าพวกปลดล็อกตามทุกอย่างฮะปลดล็อก damage คูณ 1.5 หรือว่าปลดล็อกพวกค่าการสุ่มคูณ 2 อะไรอย่างนี้นะครับแบบประมาณนี้เพิ่มขึ้นเมื่อเราทำตามนี้เนาะสำหรับระบบนี้ก็สามารถไปดูแล้วก็ทำกันได้เลยครับอันนี้ขออนุญาตยังไม่เจาะลึกเนาะระบบ achievement นะครับน่าจะอ่านกันได้นะครับแล้วก็สำหรับระบบต่อมานะครับระบบตัวที่เปลี่ยนตัวละครนะครับซึ่งในเกมนี้นะครับสามารถเปลี่ยนตัวละครได้แต่เกมของ Anime Punching นะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้เองก็คือเมื่อเราเปลี่ยนตัวละครที่เราสุ่มได้นะครับสำหรับตัวละครพวกนี้ครับเราหามาจากไหนนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเราต้องสุ่มได้เท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะมีตัวละครเนี่ย ที่เป็น 0.1 นะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่ระดับ mythic ละกันนะครับผมไม่เรียกว่าตัวลับเนาะเรียกว่าเป็น mythic ละกันครับซึ่งเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสุ่มได้นะครับเราจะสามารถแปลงร่างเป็นตัวนี้ได้หรือว่าเปลี่ยนกายนะครับเป็นตัวนี้ด้วยซึ่งการเปลี่ยนกายตรงนี้นะครับมันมีผลต่อการที่ทำ damage ทำพวกค่า power ที่เป็นอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับสมมุติว่าตัวละครตัวหลักของเราเนี่ยครับจะอยู่ที่0เนาะก็จะไม่บวก damage ไม่เพิ่มอะไรเลยก็คือแต่งตัวสวยๆก็ได้นะครับแล้วก็เราสามารถใช้ตอนนี้ตัวสูงสุดของผมนะครับก็จะอยู่ที่เป็นตัวของเรนโกคุนะฮะก็เป็นตัวนี้ก็คือคูณนะครับ damage นะฮะอยู่ที่ 480นั่นเอง power base เป็นประมาณนี้เลยถึงว่าน้อยมากๆเนาะยังไม่ถึงหลักพันเลยถึงว่าสำหรับระดับเริ่มต้นเลยนะครับเราสามารถคูณได้ซึ่งสำหรับตัวละครพวกนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนเป็นตัวไหนนะฮะเราสามารถเปลี่ยนเลเวลด้วยแต่วิธีการเปลี่ยนเลเวลนี้นะครับมันจะเปลี่ยนได้จากการที่เรานะฮะเล่นตรงนี้นะครับดูความ quest ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าผมนะครับจะเปลี่ยนเป็นเลเวล4นะครับซึ่งการเลื่อน quest ตรงนี้ครับหรือว่าเราการทำ system อันนี้นะฮะระบบ system วันนี้นะครับเราต้องทำตามที่มันบอกครับอย่างว่าอันนี้นะฮะเราอยากเลื่อนเวลใช่ปะเราต้องฆ่าเรนโกคุนะครับทั้งหมด11ตัวด้วยกันนั่นเองครับแล้วเราก็จะขึ้นเวลไปเรื่อยๆแล้วก็การขึ้นเวลตรงนี้นะครับมันก็จะเพิ่ม damage ของเรานะครับในการคูณตามนี้เลยเห็นป่ะว่าเราเนี่ยจะคูณเพิ่มขึ้นเลเวลเราก็จะเพิ่ม40 max เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับบวก 5% อะไรอย่างนี้นะครับก็จะ ค่อยๆเมื่อเรา level up 4 5 มันก็ค่อยๆบวกทีละ 5% 5% ตามนี้เลยนั่นเองฮะก็สามารถมาทำกันได้แต่ตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนตัวไหนเนี่ยสมมติว่าเราทำเรนโกคุอยู่แล้วเราไปทำตัวอื่นเนี่ยเลเวลเราก็ได้กลับมา1เหมือนเดิมนะครับคือเราต้องทำเป็นตัวนั้นๆตัวนั้นๆเองฮะสำหรับตัวของที่จะใช้เลเวลแต่ผมแนะนำครับค่อยๆทำตัวละครไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับก็จะดีกว่าเนาะก็เปลี่ยนก็ได้นะครับสุ่มได้ตัวที่เป็นแบบ 0.1 เนี่ยแนะนำใช้ตัวนั้นยาวๆไปก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนทีหลังเพราะว่ามันทำยากเนาะค่อนข้างยากแล้วก็ตัวลับเนี่ยไอตัวที่เป็นระดับ mythic 0.1 เนี่ยออกค่อนข้างยากมากๆนะครับก็ไม่ค่อยออกเลยแต่ถ้าว่าใครที่ระดับสูงเนี่ยก็อาจจะออกง่ายหน่อยก็เดี๋ยวนี้ครับ game pass เดี๋ยวนี้นะครับก็ game pass ก็ค่อนข้างแพงด้วยก็อาจจะไม่ได้ซื้อ game pass ก็อาจจะเล่นสายฟรีไปก่อนเนาะแล้วก็ระบบต่อมาฮะก็เป็นระบบ rebirth นะครับสำหรับระบบนี้นะครับเราสามารถมาทำตามได้ก็คือเราเนี่ยต้องดูตามพวกนี้ด้วยนะครับเราถึงจะ rebirth ได้ rebirth ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะบวกคืนเรื่อยๆคูณเรื่อยๆคูณเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ระบบตรงหน้าเกมครับตัวระบบนี้นะครับก็ได้เป็นระบบ boost นะครับในการ boost ต่างๆ boost damage boost power boost coin หรือว่า boost ค่าแบบเวลาเราสุ่ม lucky ก็ได้นะครับก็ทำ quest เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะแจกให้เรานะครับเราก็จะปลดล็อกได้จากการที่เรารับตรงนี้นะฮะมันจะมีให้เรารับเนาะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้นะครับนี่ของขวัญเลยคือเราทำเรื่อยๆครับมันจะมีเวลาเนาะเมื่อเรา on ถึงเวลาไหนนะครับเราก็ได้มีกล่องขวัญให้ครับก็ได้เป็นพวก boost พวก coin อะไรอย่างงี้นะฮะที่เป็น boost coin เนาะแล้วก็ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นหน้าพวกบอร์ดต่างๆฮะติด top เนาะประมาณตรงนี้เลยสามารถไปดูกันได้นะครับเป็น leaderboard ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นระบบการสุ่มของในด่านแรกนะครับในด่านแรกตรงนี้นะครับก็สามารถสุ่มได้นะครับตามที่บอกเลยเนาะก็แนะนำนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้นะครับระบบนะฮะสามารถกด auto ได้แต่เมื่อคุณจะ auto นะครับต้องทำการเข้ากลุ่มก่อนเนาะนะครับก็คือเข้าไปในกลุ่มเกมนะครับแบบนี้เลยกดเข้าไปในกลุ่มเกมนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่จอยนะฮะสำหรับใครที่อยากสุ่มแบบ auto นะครับแล้วก็กดจอยเข้าไปเลยครับเสร็จแล้วก็ออกเข้าใหม่เนาะตอนนี้นะครับบอมจอยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็สามารถมาปรับตัวละครที่เราอยากขายได้นะกดแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะนี่ระบบคล้ายๆกันเลย แล้วก็ดูเงินด้วยนะครับแล้วก็ auto มาเรื่อยๆนะครับแต่เรานะครับแต่ตอนนี้นะครับผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าเราสามารถสุ่มได้มากกว่า1ฟองหรือเปล่าแต่ถ้าจำไม่ผิดมันไม่สามารถสุ่มได้เนาะแต่ตัวละครนะครับสามารถสุ่มได้แต่ตัวละครที่เราใส่เป็นตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับไอตัวฮีโร่ตรงนี้นะครับผมมั่นใจว่าแต่ตรงเนี้ยคือผมไม่เห็นว่ามันเพิ่มยังไงนะแต่ผมคิดว่าเราปลดล็อกดาบมาเรื่อยๆนะครับมันก็ได้ปลดล็อกแบบปลดล็อกระบบ system ขึ้นเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อมาครับก็จะเป็นระบบของตัวที่เป็น shop นะครับก็สามารถไปดูกันได้ไอ้ส่วนตัวนี้คือ shop เนาะก็สามารถไปดูกันได้นะครับนี่อ่ะขออนุญาตไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ระบบ teleport นะครับเราเล่นถึงด่านไหนเราก็สามารถ teleport ไปได้ครับแล้วก็จะมีเวลาบอสบอกด้วยนะครับว่าบอสอยู่ด่านไหนอยู่ด่านไหนเดี๋ยวผมรอบอสก่อนละกันนะครับ บอสอีก10วินะครับเหมือนว่าตีบอสนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้ค่าพวก coin หรือว่า power นะครับขึ้นด้วยนั่นเองฮะเราเนี่ยสามารถ warp ไปบอสได้ผมยังไม่เคยตีบอสเลยนะ ฮะ น่าจะ warp ไม่ได้หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะแต่มันก็จะแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าบอสเกิดอะไรอย่างนี้นะครับถึงว่าเกมนี้คนไทยเล่นเยอะอยู่นะครับต้องบอกไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมลอง warp ไปก่อนครับแล้วก็อีกระบบอันนึงใกล้ๆนะครับก็เป็นต่อมานะครับก็ได้เป็นหน้าส่วนของพวกกระเป๋าพวกนี้ครับสำหรับกระเป๋าพวกนี้นะครับก็เป็นตัวเอาไว้เก็บนะฮะพวกนี้เราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมด3ตัวเนาะตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกแล้วก็จะมีค่า damage ด้วยนะครับผมตอนนี้มีอีเวนต์อยู่ด้วยนะ4อย่างนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเป็น setting นะครับแล้วก็เป็นพวกระบบ game pass ต่างๆฮะแล้วก็เป็นพวก skill ต่างๆนะครับนี่ตรงนี้เราสามารถมาทำได้แต่เราต้องอ่านก่อนนะครับว่ามันทำยังไงเนาะอย่างนี้นะครับต้องอ่านตัวอันนี้ผมยังไม่ได้ทำเนาะเป็นระบบ skill นะครับแล้วก็ในเกมนี้ครับมีระบบ artifact ด้วยนะครับการที่เราได้ artifact นี้นะครับเราจะต้องทำตาม quest เนาะสมมติว่าผมอยากได้ artifact ตัวของด่านแรกครับเราต้องทำการฆ่าโดฟามิงโกก่อนครับทั้งหมด15ตัวนะฮะ พวกนี้นะครับมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าเวลาเราได้เดี๋ยวมันจะบวก power เท่าไหร่ด้วยเห็นปะไอ้ตัวนี้นะครับเมื่อเราใส่ตัวของชุดผ้าคลุมโดฟามิงโกเนี่ยเราจะได้คูณ 1.1 power นะครับเดี๋ยวผมจะฆ่าโดฟามิงโกนะ เกียร์ทำการฆ่าโดฟามิงโกก่อนแล้วครับ ตอนนี้แล้วครับเราฆ่าไป4ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปลี่ยนเป็นเลนโกคุเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้พูดเป็นแบบ active แบบแนวสดใสเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยครับพูดเป็นแบบแนวแบบว่าแบบแนวจริงๆเลยก็คือตัวตนชีวิตผมจริงๆเลยฮะอาจจะไม่ได้ active เสียงสดใสอะไรหน่อยต้องขออภัยด้วยเนาะถ้าเกิดเบื่อหรือว่าอะไรไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะ นี่นะครับทำไปเลยนะครับอาจจะเดินช้าหน่อยนะผมว่าเดินช้าอยู่ ค่อนข้างเดินช้าเลยนะฮะ ตอนนี้เราตีเรนโกคุไป7ตัวแล้วนะฮะเหลืออีกประมาณ6ตัวนะฮะ เดินช้านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเจาะลึกอีกทีนึงนะครับแบบไม่เติม game pass เล่นแบบไม่เติมเนาะนะครับผมว่าอาจจะไม่เติมเกมนี้นะครับแต่ก็อาจจะมีเติมพวกแม่เหล็กอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันลำบากเห็นไหมต้องเงินหล่นอย่างเงี้ยเราต้องไปนั่งเก็บเนี่ยนะครับจะ AFK ก็ AFK ไม่ได้นะครับ ตอนนี้บอสเกิดนะครับ เมื่อกี้แจ้งเตือนบอสเกิดนะครับนี่รับ quest ก่อนนี่ตามเวลานะครับ แล้วก็ต้องรีอันนี้คือได้ทุกวันครับแต่ต้องรอรีนะครับตีเลนตีพวกของโดฟามิโก้นะครับ ตีไปเลย บอสมอนพวกมอนเกิดเร็วนะครับค่อนข้างเร็วแล้วก็ มาตีพวกนี้ได้นะครับใครที่อยากเลื่อน quest นะฮะเลื่อนเลเวลตัวละครของเรานะครับต้องทำตามที่มันบอกเลยนะฮะ quest ที่มันบอกมีให้นะครับ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับบอมจะได้ตัวของผ้าคลุมเรียบร้อยเห็นไหมเวลาเราใส่คลุมแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าเวลาเราใส่ artifact นะครับมันก็ได้เป็นแบบนี้เลยมันก็ได้คูณค่าเงินด้วยนะครับนี่ใส่ไปด้วยเนาะไอตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับคูณ power 1.1 นั่นเองฮะแล้วก็ทับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ10ด่านมั้งนะฮะที่อัปเดตเข้ามา ก็น่าจะมีพวกดาบอะไรอย่างนี้ด้วยก็สามารถมาดูกันเองนะครับมาปลดล็อกกันเองแล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะ สำหรับใครที่อยากปลดล็อกนะครับผมมาลองปลดล็อกกันเองนะครับก็บอกวิธีการคร่าวๆเล่นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบอัพเลเวลตัวละครให้มันขึ้นถึง1,000อย่างนี้นะครับนี่สามารถอัพได้ตรงด่านของ ไททันไม่ใช่ไททันดีครับสำหรับด่านของดาวนาเมกนะครับก็จะมีตัวให้ freeze ตัวละครอยู่นะครับซึ่งตัวละคร freeze พวกนี้นะครับผมแนะนำครับให้สุ่มให้ครบ10ตัวครับแล้วก็ freeze ทีเดียวเลยเนาะเพราะว่าตัวละครเดี๋ยวมันจะบวกค่อนข้างเยอะนะครับตัวของตัว freeze พวกนี้นะฮะนี่มันจะบวก freeze ให้เราด้วยสมมติว่าผม freeze ตัวของเนสโกะไปนะเราต้องมีตัวละครเยอะกว่านี้ด้วยนะครับถึงจะ freeze ได้สมมุติว่าผมจะ freeze ตัวของ โกคูแล้วกัน สุ่มไปเบจิโต้ก็ได้สุ่มใคร freeze ใคร freeze ไป โอเคสุ่มมา10ตัวนะฮะสมมติเอาผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสมมติว่าผมจะ freeze นะครับเราสามารถ freeze ได้หมดเลยแต่ถ้าสมมติว่าเรานะครับใส่ตัวละครไปมั่วนะครับมันจะสุ่มตัวละครที่เรา freeze เอาไว้นะสมมติผมจะใส่ตัวทุกตัวทุกตัวไปเลยนะครับ ใส่ไว้หมดตอนนี้นะครับมันก็ได้บวกอยู่ที่ประมาณ180นะครับบวกคือตัวละครทั้งหมดตัวนี้เนาะเพราะว่ามันจะคูณทั้งหมดที่เรามาตัวไปปุ๊บ ตอนนี้ฮะเราได้เป็นตัวละครอะไรเข้ามานะครับตอนนี้นะฮะดูเหมือนว่าผมจะได้เป็นตัวของ น่าจะเป็นตัวเบจิโต้นะครับเพราะว่าตัวอื่นหายไปเลยนะครับก็ได้เป็นตัวเบจิโต้แทนนะครับก็น่าจะอยู่ไหนสักที่หนึ่งแต่ผมไม่เห็นนะฮะก็ได้เป็นตัวนี้สำหรับตัวละครที่ freeze แล้วนะครับก็ได้เป็นตัวสีเขียวนี้ฮะมันก็เป็นชื่อว่าฟิวชั่นด้วยฮะก็ดูได้ว่าคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับสามารถมาคูณกันได้ก็แต่แนะนำนะครับให้เอาตัวเหมือนกันทั้งหมด10ตัวแล้วมันก็จะคูณ damage ตามจำนวนที่เรา คูณสมมติ480คูณ480ก็ได้ประมาณ1,000กว่าๆเลยฮะลองดูกันได้นะครับสำหรับตัวของพวกนี้เนาะโอเคแล้วผมก็สำหรับระบบในเกมคร่าวๆนะครับก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดก็ผมก็ยังไม่มีโค้ดนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาแจกแล้วกันสำหรับใครที่อยากดูหรือว่าไปดูช่องอื่นก็ได้นะครับก็อันนี้ครับสุดท้ายนี้ครับผมถ้าเกิดในคลิปนี้นะครับผมทำอะไรให้เพื่อนๆนะครับไม่พอใจหรือว่าพูดอะไรผิดไปหรือว่าพูดข้อมูลอะไรตกหล่นไปต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ครับและอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อไปนะครับและอยากให้ผมทำเกมนี้อีกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้บอมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้บอมทำคลิปต่อไปนั่นเองแล้วก็อยากแตะ sub มากๆแล้วนะครับช่วยกดติดตามกันหน่อยละกันเนาะสุดท้ายนี้ผม แล้วก็สายโยนาระแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีผมสายโยนาระครับผม